บั้งไฟล้าน มหาโหดครับ
นะครับตอนนี้นะครับ จัดการเรียบร้อย นะครับผมสื่อไม่ใช่เวลาเด็กนะครับในการปล่อยบั้งไฟล้านนะครับ โอ้ยมาเบิ่งบั้งไฟล้านหางมันงามเลยนะ เฮ้ย เฮ้ยผมมาเบิ่งหางบั้งไฟล้าน เบิ่งนักอบตเรืองนะครับ เบิ่งหางคือทุกงามสารพัด เพื่อที่หนึ่งเลยเบิ่งแล้ว ติดต่อกันเลยรอง เพื่อที่สองแม่ผู้ใดก็ยอมแพ้ เพื่อที่สามคุณเป็นแม่ของคนอยู่ใต้ล่าง เพื่อที่สี่นอกผู้สาวในห้างที่เหนียงหนาบางนั้น เพื่อที่หามาชอบทำท่านแบบเป็นที่ผิวผงจนเขาข้ามาจมทองเสียงนั่นแหละ เพื่อที่หกลุกโลกหรือโลกขึ้นตามหัวคนเราแบบเพียงเพื่อที่เจ็ดไปแล้วไม่มาหนาจนเขาหามาทางนั้น เพื่อที่แปดฟังเสียงดังจับจับที่แม่ยองอยู่ที่หัวเห็นเป็นเลขหัว
ขาวจะ
ไปเบิ้งดาวอยู่ท้องฟ้า ไปเบิ้งดาวอยู่ท้องฟ้า มาทางทางด้านซ้ายของความกรุณาถอยออกครับท่านของใหญ่นะครับจะฉลาดใหญ่นะครับของใหญ่นะครับเหนือหลาย เรือหลายถอยนะครับนะครับถอยครับถอยเออบอกมาถอยออกครับบอกเรื่องเรือมาเพื่อความปลอดภัยของของเรา นะครับขยับออกทางด้านซ้ายนะครับด้านขวาปลอดภัยแล้วนะครับเพื่อความปลอดภัยของจะสูงอะไรนะครับคุณเราครับ
ไอ้ผมงานนี้
เอ อ บอกกันยังไงครับปลอดภัยนะครับตอนนี้ปัจจัยเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวนะครับ
บ่ถึงเวลา
เอา ปลอดภัยแล้วเชิญจ้าเรือ เป็นกติกามาตรฐานนะครับแจ้งไปแล้วนะครับคุณขาแจ้งมาที่ แต่ซื้ออาหารกินนะครับไหลจับลูกกิน มีเวลาหาของคนเรากินเด้อ
จังได้กับตรงที่รีแล้วบางนี้ ตรงที่รีบางนี้มาอยู่
เรื่องซาซากันเลยไปหลาย
บางนี้ขึ้นหนาแล้ว
บ่หายหรอกครับ
มา
บางล้านเนาะ
คุณทำได้ไหม
คิดทวน
ใช่
เราโจมมาถึงเวลาแล้ว
เพียงยี่สิบ
เรื่องยี่สิบ
คุณทำได้คุณเอาไป
คุณเถื่อไม่ได้กรรมการเตะให้เจ้า
มหาเหตุเหตุเหตุเกสี่ ห้า
เอา
สี่ สาม สองหนึ่งไป
เอาเมียไปเลย ธวัชชัยเอาเท่าไหร่
แน่นอนเนาะ
ธวัชชัยเหรียญเท่าไหร่
ที่ดีเลย
เอียงเลยวะ
เบรกไปแล้วเรียบร้อยที่นี่เลย
เหรียญด้วยจะ
งามแห่งมัน
เขาเขาบ่เหรียญเนี่ย
บ่มีเอียงเลยวะ
ไปไปไปสิเลยได้ ไปไปสิเลย
เอานั่นแล้วเอา
เอาเลยบ่เอาเลยเอาเอาเอา
ถ้าหายเขาก็ได้คือเก่า
เอา เอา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  เสียนี่ ไปไหนเลยไฟ ดูถึงเวลาเขาอีกเว้ย
ธวัชชัยเข้ามา
น้ำลอยก็อยู่ว่าไหน
ถึงหรอก
ไม่
ยังดำดำ
เอ๊ะอาเปิ้ล
เห็นไหม
นั่นอยู่บ่
ไม่ยังดำดำลงมามา กาเป็นบ่
กลับมาอย่าง
ผู้สาวคือยืนอยู่ไกลแท้บ่ยานบ่ ดี มันต้องใช่แล้วแหละ
ยี่สิบเมตรเดียวไหมยี่สิบเมตรเดียว ยี่สิบเมตรเดียว
ตายแล้ว
เพียงแค่เดียวจะหน่อย
เอา เดี๋ยวว่าไปทางเก่าได้ ลงมาจะรวย ทางเก่าอยู่ว่า
ไปคือกันเลยบาน บานนี่
โอ้ยลงเลยมา ลงเลย โอ้ทางลงเลยบัดนี้ เขาเมฆไปแล้ว
จับนิดเลยร้อยถอยร้อยถอย สี่สิบปีได้หมดเอา
ทางลงเลยบัดนี้โอ้ตายพุ่นน่ะ ลงแล้ว จบเลยบัง
ไหลครับ
ลงแล้ว
จำดินเลย
จำดินเลยไปทางกันไม่ดิน
ไปหน่อยเก่งรู้ว่าจะไป
ฐานนี่มันไปฟังคุณอย่างเดียวเลย
มาเราตัวไหลแล้วก็ตามเลยนะครับ
ฐานนี่ไปฟังคุณอย่างเดียวเลย
ผมอยากขึ้นอยาก
เออ
สี่สิบคะแนน
สี่สิบคะแนนครับน่าจะรวย
โอ้พวกมันเบิ่งบาท จะตัดสายไป นะครับเหลือคนสุดท้าย
อยู่บางใดก่อน
พี่น้องด้านหน้าไปได้เลยครับจับเลยครับ นะครับเพื่อเป็นการเสียเวลานะครับเรียกคนสุดท้ายไปลงเขาสิบเดียวกับเจ้าหน้าที่นะครับ
แต่มาลงเหรอได้แบบบางคน ห่านบุญลงได้คน ลงมาได้น่ะ
ตัวไหนวะ
ห่านบุญลงมาได้ พุ่นเลย
บางไหนนี่
บางพุ่นพุ่นพุ่น ห่านพุ่นมาพี่
บางคุณบอก โอ้แต่บางนี่
เอ้ยบางพุ่น
หาเนี่ยนะครับ ผมมันสิตกอีกที่ผมแต่ว่าจะเล่นก็ตกครับผมไม่จะมีปัญหาเลย มันเปลี่ยนมันลงไปหา
บางได้แล้วทางของคนเลย
ส่วนจะบอกอายุหกสิบนะครับไปน้ำกัด เพราะว่าพวกที่ยังเรียนเลยนะ แต่ว่าผู้ที่ยังเรียนเลยผู้อายุอ่ะ เลยออกไปของเราเลย
บ่าย บ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่ง จะได้อากาศเลยนะ หายตัวหรือเปล่า
แถวนี้ ไม่ได้อยู่กลางรถ
แม่นบ่
บางนี่
แม่นบ่วัน
บ่ครับ
มีพันแม่นบ่ตัวนี้
แม่นครับแม่นครับ
มีพันแม่นบ่
ที่พันครับ บางนี่นะบางไก่นี่
บางไก่ก้อนบ่บางไก่ก้อนหมูหมู
มันเห็นเห็นอยู่แม่นบ่
เห็นครับ
เห็นอยู่ครับ
เออมีพันนั่นน่ะข้อยไปเมืองใหม่อยู่ห่าง
ราคาลงตัวครับเดี๋ยวนี้
มันยังสองหมื่นเก่าหมู่ เราซื้อมาเท่าไหร่
ประมาณนี้แหละครับ
เออ
เฮ้ย อ่า เขาเมฆไปแล้วไม่ดีเลย
หลายของมัน เห็นบ่
เงาเงามันซื้อ เงาเงาเงา
เอามันตัวไปพ่นตรงนี้ โอ้โหโอ้โห
น่ะ
โอ้โห
โอ้ไปแล้ว
คุณโค้งออกแล้ว โค้งมาแล้วลงมา
โอ้โหโอ้โห
ไหล
สอนว่าอะไร
ไหล
ไหลครับไหล
ไหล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 อยู่ ไหลไหลอยู่ ไหลอยู่ไหลอยู่
โอ้ข้างาใหม่แล้ววันนี้
อีกงานอะไรบ่
ตีขวดลำๆน่ะ
โอ้โหผม
พอได้อยู่ครับเบา
เดี๋ยว
เบาอยู่เลย
ๆเบาๆ
มันแหลม ตัวนี้วีพันขอมาจะไปเอามามันเห็นแม่นบ่
มา
ส้มได้บ่
ได้ครับ
เดี๋ยววีพันนี่แหละเดี๋ยวตัวลอยเก่า สองหมื่นแปด
สองหมื่นสองหมื่นแปดสองหมื่นแปด
สองหมื่นแปด ตัวนี้ บ่ลงบ่ลงขอไปถามเนี่ยมันน่ะ
ลงก็ลงมาหลายหรอกครับ
ลงบ่หลาย
แมน
เนี่ยวีพันต้องมีลม ของหมอว่าไอ้ของหมอวัน สร้างวันไอ้ ไก่ไก่ ซ้ำนี่อะไรเบิดซ้ำนี่อะไร
ติดกกใหม่แน่นอน
ไปทาง ผ่านแรกมันจังว่าเดี๋ยวสักกับมันลงมันลงฟัง
เห็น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 บ่แต้มนั่นเถิงแนมเห็นบ่
แม่นแม่น เห็นบ่
เราเอากล่องไปเลยไหม กูเราเอากล่องไปซ่อง ไหนครับกูเราเอากล่องไปแล้วกัน กูเรายืมไปซ่อง
เจ้าเห็นเจ้าเห็นเจ้าไล่มาไหนบ่ อ๋อนี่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  นี่นี่
นี่นี่ครับ
นี่นี่เดี๋ยวเราลึงเข้ามาอยู่เนี่ย
นี่เบ็ดนี่ สวยอยู่นี่ สวยอยู่
แต่หัวเป็นเนิน
แต่มันลงลงไว้เสยนะ
เห็นนี่เห็นอยู่เนี่ยแต่เขาจะเห็นน้ำเฮาบ่ นี่มันเห็นอยู่แต่เขาจะเห็นน้ำเฮาบ่ นี่นี่ เขามาส่งไหน
ตัวเบื้องกล้องตัวเบื้องหน้ากล้อง
นี่พี่ผมบอก ส่งเนี่ยนี่นี่ นี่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 ส่งเนี่ย นี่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  นี่เดี๋ยวมังกวางน้ำจ้ะ
ไปขั้วหนึ่ง
ขึ้นไปเนี่ย บอบอบอสูงนี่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 
เติมอยู่หรอก
แต่หัวไปเดินแต่หัวเดิน
นี่บ่สูงเลย แต่ว่าบ่ถึงบ่ไปเอาต่ำสูงเติม
มามาให้
นี่
ขาพวกใหม่บ่
นี่นี่ตรงนี้
เดี๋ยวจะขาบ่
นี่มังไฟเขามีก็กล่องนะ
โอ้ยเบิ่งกล้อง
มังกล่องเอา
อู้อยู่สูงแห่งว่ะ
สูงแน่ได้บังไฟสูงแน่
หัวลงหัวลงหัวลง
ใส่หัวไปตัวเดินใส่หัวไปตัวเดิน
สูงเลยสองร้อยพัน
ยังสูงอยู่
เห็นหรือเปล่า
อีกับบ่ตัวสี
ไม่หมุนนี่สิ
ไปมันเอาหัวไปตัวเดิน
งานอยู่
นะ
สูง
สูงเติบอยู่
สูงเลยครับ
สูงนะ
ไปใหม่อยู่นี่
ประมาณสี่ร้อยไร
มันต้องไปใหม่ไปใหม่
นี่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 ประมาณสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยแปดสิบ
โอ้ยยังยังยังสูง
โอ้ยยังสูง
แต่หัวเป็นตัวเดินมันไปขึ้นดี
ไปใหม่แล้ว
มาวืดวืดวืดเลย
เจ้าซื้อมาลนหรอบ่
ประมาณสองปี
อ๋อเจ้าซื้อมาสองปีแล้วการใช้งานมันไอ้จอไปลงยูทูบอยู่บ่มันของเจ้าเฟซหยังเดี๋ยวให้คอยเมืองเฟซนำเจ้าอยู่น่ะไอ้เฟซบุ๊กไอ้คอยอันนี้นำสามร้อย
แนมเห็นหรอ
นี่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 เขาเขาหัวลำเขาหัวลำประมาณสี่ร้อยเลยนี่เด้นี่เด้ประมาณเขาเขาพาลำเนี่ยประมาณสามสี่ร้อยเลยยังไม่ยังไม่ยังไม่นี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 ่ได้ได้ได้เนี่ยไปไปใหม่ขึ้นไปเลย
ใช่ที่พาลำลงมา
ไปใหม่ขึ้นไปประมาณเออนั่นนั่นนั่นสู้ออกบันสู้เขาหันหันขวาอีกนึงอีกขวานิดนึงใหญ่ไปเขาไปใหม่เด้อ
ถึงไปใหม่ถึงไปใหม่แล้วถึงไปใหม่แล้ว
ไปใหม่แล้ว
ไปใหม่แล้ว
ไปแล้วคันคันมัน
เฟซบุ๊กเจ้าตัวไหน
เพจนี่ยังของตัว
เฟซเฟซตัวไหนตัวตัวเฮดยูทูบตัวไหน
เพจเพจผมใส่ยูทูบครับ
แต่ยูทูบเป็นบอกเขาว่าจะไปซื้อเหี้ยเนี่ยมันซุ่มในไกล
ประมาณห้าสิบยังวะ
ขาขามันถอยขาขอไปทำขาพันสองพันเก้า
ติดตามเลยติดตามติดตามอยู่แล้วติดตามแล้วครับ
ติดตาม
อยู่แล้วติดตามอยู่แล้ว
อ๋อไอ้นครนครโพนครบาลโพนบอกไอ้ติดตามอยู่ตลาดตัวนี้คนไฮยูนึกว่าของผู้ไหนนึกว่าจะเป็นของบัวบ้านติดตามให้อยู่ตัวนี้
ตัวไหนก็ว่าหันคนเราตัวไหนก็